ปลานิล สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้นะจ้าว่าสิมาไอ้อันแกงปลานิลใส่หัวปลีนะจ้าหัวปลีบ่ได้หัวปลีสดนะจ้าหัวปลีหัวปลีเพิ่นอัดกระป๋องไปช้อปปิ้งก็เลยเห็นก็เลยซื้อมาว่าจะมาแกงใส่ปลานิล นี่ เบิ่ง หัวปลี ว่ามันสิเป็นจั่งใดว่ามันสิเป็นตากินบ่ครั้งแรกเด้อจ้าเบิ่ง อันนี้หัวปลีเพิ่นอัดกระป๋องมาเด้อจ้า ไปอัน ไปซื้อกับข้าวก็เลยเห็นเด้อจ้าก็เลยบอกว่าอ้าวหัวปลีนี่จ้านี่นะ banana blossom เนี่ย blossom blossom นี่แหละ นี่แหละ ก็เลยว่าสิมาอั่นเอ็ดอันต้มหัวปลีใส่ปลานิลเด้อจ้าปลานิลก็ไปซื้อมาแล้ว ว่าสิมาตัด นี่เด้อจ้า นี่ ได้แล้วตัวใหญ่เชีย แปดปอนด์นะจ้าพี่น้อง เออ มาจ้าเบิ่งตะไคร้ ซื้อมา มาทุบตะไคร้ต้ม ใส่หมดเลย สี่หัว กันคาว อืม ไปล่าง นะจ้า ตะไคร้สี่หัว ก็มาทุบ ทุบตะจ้าทุบตะไคร้ก่อน นะ อือฮึ นี่ ใส่ลงไปใส่ในหม้อเด้อจ้า ได้แล้วสี่หัวแล้วก็ใส่ไป นี่เอามาปัดมาหั่นมาอันนั้นเดี๋ยวจะบังหั่นปลาก่อน เป็นชิ้นเป็นชิ้น เบิ่ง ปลานิลโตบักใหญ่หนึ่งเด้อจ้า ลองเอามาแกงเบิ่ง ว่ามันจะอร่อยไหม แกง ปลานิลตัวใหญ่ ตัด หัว อืม แล้วก็ ต้องทำกินเลย ซื้อมาแล้วก็ต้องเอ็ดกินเลยนะจ้าเดี๋ยวมันเหม็น เนื้อจนยุ่ยโอ๊ย เอาไปล้างก่อน ได้แล้วก็สะอาดเลย เอามาล้างเด้อจ้าบัดนี้ ไปล้างเชื่อ แช่น้ำไว้ ได้แล้ว โอ้ยน้ำเดือดแล้วมีหัวปีกันซื้อมาสองกระป๋องเด้อจ้ามาลองกิน เบิ่ง ว่ามันจะอร่อย เหมือนเฮาแกงแกงหัวปีสดๆบ่เด้อจ้า เอามาลองเบิ่งซื่อๆเด้อจ้า ไปปล่อยให้มันเดือดเอาปลาใส่ก่อนบัดนี้ น้ำเดือดแล้วเด้อจ้า ปลาใส่นะคะ ปลาปลาปลาเอาเปิดไฟก่อน ปลา บ้านหกให้โอ้ยบ่มีเวลาเฮ็ดความสะอาด เฮ็ดแต่งาน ต่อไปนะคะ ปลาลง ปลาลงหม้อ เอา ต้มไป เอาน้ำใส่อีกก่อนน้ำขึ้นมาหน่อยแค่ ใส่ไป แกะอันนี้กันนะจ้า เอานี่ไปล้างกันนะจ้า นะจ้าแล้วก็ ใส่เกลือ ใส่เกลือไปลงไปเลย บ่มีมะขามเปียก ใส่อีกอย่างดีแล้วก็ รสดีนะคะ สุดก็ยังบ่ได้เปลี่ยนอยู่ เพิ่งเลิกงานเด้อจ้า แล้วก็เลยไปช้อปปิ้ง ไปซื้อปลามาแกงใส่อั่นไอ้หัวปลีอัดกระป๋องมา จั่งซี้แหละ อยู่เมืองนอกเขาก็กิน อั่น เขาก็ดัดกินเอาเด้อจ้า เพิ่นนั่นบ่เคยเห็นเขาเอาเข้ามาจักเทื่อ แต่อั่นเขาสิแนะนำให้ฝรั่งหั้นทอดกินกับไอ้กับเฟรนช์ฟรายเด้อจ้า เนี่ยเห็นบ่รูปเขา คือว่าชุบแป้งทอด แต่เราก็มาแกงใส่ปลา มันก็นิ่มแล้วมันสุกแล้วแล้วเขาต้มมาแล้ว แล้วเขาก็มาอัดกระป๋อง เขาก็มาต้มต่อใส่ปลาเด้อจ้า มาเบิ่งมันสิน่ากินขนาดใด มาเบิ่งเด้อจ้า
น้ำเดือดแล้วเด้อจ้า เบิ่ง เดือดเดือดเราก็ใส่หัวปลีลงไปเด้อจ้า หัวปลีลงไปเลย เราก็สิบ่ตัดเด้อจ้า เพราะว่ามันนิ่มอยู่แล้ว เพราะเขาต้มมาแล้ว ถ้ามันอันน้อยไปมันก็จะบ่ มันจะเละ น้ำเดือดแล้วเด้อจ้า เบิ่ง เดือดเดือดเราก็ใส่หัวปลีลงไปเด้อจ้า หัวปลีลงไปเลย เราก็สิบ่ตัดเด้อจ้า เพราะว่ามันนิ่มอยู่แล้ว เพราะเขาต้มมาแล้ว ถ้ามันอันน้อย ใส่ลงไปเลย จ้า อ้าวเพิ่นใส่ปลาแดกบ่เนี่ย เราก็แกงแบบบ่ใส่ปลาแดกเนาะ ปลาแดกยิ่งบ่มีอยู่ปลาร้าไม่มีนะคะ ถ้าใส่ ใส่แต่เกลือกับรสดี อืม แล้วก็เอาไอ้หัวปลีอัดกระป๋องอะ ที่อัดกระป๋องมาใส่ลงไปเด้อจ้า เราก็บ่ต้องต้มนานเพราะว่า เอ่อ มันนั่น มันเละอยู่แล้ว เขาต้มมาแล้ว เพราะมันอัดกระป๋องมาเด้อจ้าเบิ่ง เราก็มาดัดแปลงกินเอา แต่บ่มีอย่างเดียวคือ บักขามเปียกเด้อจ้า ถ้าเราใส่บักขามเปียกน่าจะอร่อย เราใส่บักนาวเอามันจะโอเคบ่ล่ะ ลองเอาเด้อจ้า นี่เสร็จแล้วนะคะ แกงหัวปลีใส่ปลานิลนะจ้า ประเทศอังกฤษ <laughs> ประเทศเวลส์เพิ่นปลานิลน่ะโตบักใหญ่หนึ่งเด้อจ้า อันจักแม่นอิหยังปลานิลคือโตเท่ากันหมด เบิ่งดูเฮ็ดได้เป็นได้เป็นสิบสิบโต โอ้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 นะมันร้อนแฮงหลาย เบิ่งดูซุมเจ้าจ้า เบิ่งบัดเนี่ย เสร็จแล้ว ขอไปกินข้าวกันเด้อ พี่น้อง เลิกงานมาเดี๋ยวจะไปรับลูกแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในเด้อจ้า ช่องคุณนายฝรั่งมีเวียกเด้อจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย